ซินเจียยู่อีซินนี่หัวชาย สวัสดีวันตรุษจีนล่วงหน้านะคะ ขอให้มีความสุขกับตรุษจีนปีนี้นะคะ ขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆเลยทายออกไหมคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน แน่นอนว่าต้องมาแต่งตัววันตรุษจีนอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเดี๋ยวก่อนจะรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องฟอกกี้และเจ้าของช่องอย่างนายกบด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ ขอบคุณครับ
บอกเลยว่าไม่พลาดทุกเทศกาลนะจ๊ะ อุตาลืมเปลี่ยนหุ่น เดี๋ยวไปเปลี่ยนหุ่นแป๊บนะคะ นี่ก็คือ finish แล้วเหรอ เลยแค่ใส่ชุดก็คือทุกอย่างเสร็จนะคะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่แบบจัดเต็มต้องดูก่อนว่ามีชุดอะไรที่แบบเลิศกว่านี้ไหมแต่ว่าก็คือติ๊กชุดนี้ไว้แล้วนะ เฮ้ยชุดสวยมันเยอะมากแก แต่ว่ายังไม่จึ้งใจเท่ากับชุดแรกที่เลือกไว้เลยนะอันนี้อุ๊ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับตรุษจีนค่ะ แต่ว่าชอบก็กดหัวใจไว้เลย อุ๊ยแต่ช่วงนี้ชุดสวยเยอะมากแก คืออยากได้ไปหมดแต่ว่าเดี๋ยวมันไม่ตรงธีมแก ต้องมาให้ตรงธีมต้องเก็บไว้ก่อนนะคะเผื่อได้แบบไปทำในคอนเทนต์อื่นๆ นี่จ้ะชุดนี้ก็สวยนะคะวายความแบบ feel นางเงือกนางใจปะสวยค่ะกดหัวใจไว้ อุ๊ย อันนี้ก็คล้ายๆอันนู้นนะ สวยอะเนี่ยคือเริ่มออกทะเลแล้วนะคะ กลับมาค่ะ กลับมาเอเชียก่อนเนาะ นี่เลยป้าความแบบสาวในวังอะแต่ฉันก็คือยังปักใจชุดนี้อยู่นะแก วายเขามีสีอื่นนะ ก็เพื่อความหลากหลายก็คือเดี๋ยวไป search กันหน่อยดีกว่านะคะ ว่ามีชุดอะไรเผื่อแบบว่ามันจึ้งใจเรา โอ้ยก็เยอะอยู่เด้ ความใส่แบบปุ้มๆคนมิงปะคะอันนี้ วายแล้วใส่เป็นคู่กันสวยมากแก คือสวยเกิน แต่ว่าตรุษจีนมันต้องสีแดงไหมสีดำคือยังไม่ได้นะ แต่ก็สวยอะมา search หาอีกสักรอบนะคะ นี่เลยป้าโอ้โหความแบบหวานอะอันนี้จีนจริงหรือเปล่าใช่นี่จริงเหรอ แต่สีสวยนะ คือครั้งที่กดหัวใจคือเยอะมากแต่แบบไม่ได้ไปซื้อสักทีอุ้ยอันนี้ก็สวย feel แบบอุ้ยสาวในวังอีกแล้วนะคะกำลังเดินไปไหนสักอย่างสักที่แหละเนาะว้ายสีแดงนี้ก็สวยนะ แต่ว่าสีแดงอันแรกคือมันมีพุ่มๆไงอ่ะงั้นดูไปก่อนละกันนะก็คือปักไว้ก่อน อันนี้ก็สวยนะ เป็นแบบสั้นๆน่ารักน่ารักเลยค่ะ แต่ส่วนตัวก็คือชอบแบบยาวมากกว่าละสิเนี่ยชอบอันนี้แกขออันนี้เลยได้ไหมก็เอาอันนี้เลยละกันนะคะ เดี๋ยวไปหาถุงน่องกับรองเท้าใส่ดีกว่าอุ๊ยโอ้โห500 เซมแกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพักก่อนเลยนะคะ เอาถุงน่องแบบไหนดีล่ะ คิดว่าอาจจะต้องเป็นสีดำไหมหรือว่าจะเป็นสีขาวดี แต่ชอบสีดำนะในตรงนี้มีไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาในตู้เสื้อผ้าตัวเองแป๊บลืมไปเลยนะคะ ความจริงคือต้องตัวขาวจั๊วนะคะ นี่เลยแล้วก็ปรับสีผิวเป็นขาวจั๊วเลยอุ้ยขาวเวอร์เกินแก แต่ก็สวยนะ นี่ค่ะหาถุงเท้าข้างนอกไม่ได้ก็เอาในบ้านละกัน อันนี้แบบไม่ใส่นะ แต่เราคิดว่าจะใส่ดีกว่าอันนี้แหละแล้วสวยมาก ต่อไปก็เดี๋ยวไปหารองเท้ากันดีกว่าค่ะเปิดมาก็เจอเลยนี่สวยมากสีแดงเลิศอ่ะ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นสีดำดูไหมวันนี้เหมือนวูดหรืออันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ เดี๋ยวลองเลื่อนหาดูก่อนนะเพื่อมีอันที่ถูกใจ อันนี้ก็สวย อันนั้นก็สวย คือเลือกไม่ถูกไง แต่ส่วนตัวก็คือยังชอบสีแดงอันบนอยู่นะ อุ้ยสีขาวน่ารักอะแต่ยังไม่เข้ากับชุดนะคะ อุ้ยแต่ก็สวยอะอุ้ยแดงนี้หรอ แดงไหนดีล่ะ แต่ชอบอันนี้สุดแล้วนะคะ อุ้ยตอนนี้ 17 เซมแล้วนะ ก็ไปต่อกันที่เครื่องประดับหัวกันเลย อุ้ยอันนี้สวยอะแต่ยังไม่ค่อยเป็นจีนเท่าไหร่เลยอะอุ้ยอันนี้หรอ อุ้ยอันนี้คือจีนมากนะ แต่แบบใหญ่เวอร์เกินแก ใหญ่เวอร์เกิน แต่สวยอะก็ลองเลื่อนหาสักแป๊บนึงก่อนละกันนะ จริงๆ อันนี้มันก็ไม่แย่นะแต่ว่ามันก็ยังดูไม่ค่อยเข้าอ่ะแต่ชอบนะเอาไหนดีล่ะ หรือว่าจะเป็นอันนี้เป็นมุกไปเลยเหรอ น่ารักนะแก น้อยๆอ่ะ เรียบแต่มาก น้อยแต่โก้อะแก High Fashion อะรู้จักไหมคะ นี่ก็คือยังกดมาที่ดอกไม้เนี่ย คือมันจีนนะแก แต่ว่ามันเวอร์ไปอ่ะ ฉันก็ไม่รู้จะใส่อันไหนแล้วไงแก เอาเป็นว่าจบที่ที่คาดผมมุกอันนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่าชอบที่สุดแล้วนะ ไปดูต่อกันที่ต่างหูเลย จะใส่อะไรดี เอ๊ะอันนี้อะไรน่ะ อุ๊ยมองเหรอ มองขวาเหรอ คือใครสามารถนำได้บ้างวันนี้กดหัวใจไปกี่อันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ 20 บาท อ่ะล้อเล่นนะ อุ๊ยเอาต่างหูอันไหนดีอ่ะ อยากได้แบบมุกนะคะ มันจะได้เข้ากับที่คาดผมจริงๆ อันนี้ก็น่ารักนะ แต่แอบใหญ่ไปนิดนึงอ่ะ สาวไหนดีล่ะ ไม่เจอที่เป็นมุกเลยทุกคน ก็ได้นะ วายแบบคุณนายเวอร์ คุณนายเกิน จริงๆ อันนี้มันก็ได้นะ จริงๆมันก็ได้หมดแหละแก แต่ฉันเลือกมากเองอะแต่ฉันอยากได้มุกไงเข้าใจไหม อยากได้มุกค่ะ แต่หาไม่เจอไง อันนี้ก็น่ารักอะจริงๆอันนี้คือสามารถใส่ได้หมดเลย แต่ว่าอยากได้มุก แต่ว่าไม่เจอมุกเลย มุกหายากเกิน อุ้ยนี่ก็สวยนะ ถ้าเป็นกำไลข้อมือแล้วต้องเป็นหยกสีเขียวค่ะ แต่อันนี้อะไรเป็นต่างหู ฉะนั้นขอผ่านนะคะ เฮ้ย อุ๊ย สีฟ้าเหรอ เอ้ย แปลกๆค่ะ ยังไม่เอาดีกว่าค่ะ นี่เลยยูนิคอร์นนะคะ เนี่ย ก็เล่นซะแบบเนี้ยจะแต่งเสร็จวันไหนล่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วต่างหูที่จริงใจเข้ากับที่คาดสุดๆ ต่อไปก็เครื่องประดับมือ อุ๊ยแต่เหมือนจะใส่ไม่ได้ วายท่าเลือดเกินอะใส่แล้วมันลอยทุกคน เพราะว่าชุดคือมีท่าให้อยู่แล้วอะเลยใส่ไม่ได้อุ๊ยแต่ท่าเก๋มากนะ อุ๊ยแต่ต้องขอบายอะแก คือมันใส่ไม่ได้ เอาเป็นว่าขอข้ามไปแล้วกันนะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้เสร็จ ใกล้ถึงความจริง อันนี้ก็คือขอแบบว่าแต่งเมคอัพนิดนึงเนาะ ความพิจีนก็ต้องแบบปากแดงๆนะคะ ตรงตาแดงๆใช่ไหม หน้าขาวๆ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะ ต่อไปก็ทรงพรมนะคะ เอาอุ๊ย นี่อะได้เลยเหรอ ยังไม่ใช่นะ นี่ไงความอมวยอะก็มวยนี่ค่ะ มีได้ตั้งใจยัง อุ๊ย แล้วฉันติดใจกับผมแบบนี้มากเลยนะ ชอบ อุ๊ยนี่ความอนิเมะเวอร์ เอาอะไรดีอะแก อันกันปักอันนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นหมวยเนาะ รู้สึกอยากได้แบบ อุ๊ย อันนี้เหรอ แปลกๆนะ อุ๊ย อันนี้สวยเวอร์มาก แต่ว่าไม่ค่อยเข้ากับชุดอะก็กลับไปที่น้องหมวยก่อนดีกว่านะคะ อุ๊ย ก็ยังไม่ค่อยเข้ากับชุดเท่าไหร่ ผมจีนต้องเป็นแบบไหนเนี่ย ต้องมีความแบบมัดขึ้นข้างบนนิดนึงป่ะ ยากเวอร์ วันนี้สวยอะแต่เสียดายนะคะ มันมีแบบกิบหนีบด้านบนอะมันเหมือนไม่ใช่แบบ <laughs> ใส่เที่ยว อันนี้มาใส่อยู่บ้านเนาะแต่ผมสวยมากนะคะ หาต่อไป นี่ค่ะอุ้ยสวยมากแกฉันชอบทรงนี้คือเข้ากันดีค่ะสุดๆอุ้ยอันนี้มีความแบบปักอุ๊ยแต่ว่าเป็นตะเกียบอะอยากได้เป็นปิ่นน่ะแต่ว่าทรงที่แล้วคือโอเคแล้วนะเดี๋ยวลองหาไปเรื่อยก่อนนะคะเผื่อมีทรงที่ถูกใจ ทรงที่ถูกใจเท่ากับอันนี้ค่ะเปลี่ยนสีด้วยเพิ่มความแบบเป็น Asian มากขึ้นแต่ว่าตรงผมนี่ยังไปได้มากกว่านี้หรือเปล่านะไข่มุกคือยังไม่ค่อยจีนนะคะหรือว่าจะเป็นอันนี้เลยเหรอแต่ว่าผมจีนต้องมีแบบความก้าวผมไหมแต่ฉันแบบผมเรียบลงไปเลยจ้าต้องเป็นน้องมุกอันเดิมเนาะเปลี่ยนเป็นผมสีเข้มด้วยจ้าอันนี้เข้ามาเติมหน้าหน่อยนะคะรู้สึกว่าหน้าน้องจืดไปนิดนึงเนาะแต่งแบบจีนๆก็คือปากต้องเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะเป็นแบบทาน้อยๆใช่นะแล้วก็ต้องแบบทาน้อยๆแล้วก็ลิปแดงๆดีค่ะ finish look แล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะสวยเวอร์อันนี้เหมือนไม่ใช่ฉันเลยนะคะปกติไม่เคยเปลี่ยนสีผมเดี๋ยวเราลองเอาไปถ่ายรูปถ่ายคลิปกันดีกว่านะคะเพิ่งไปเจอวิธีถ่ายคลิปแบบใหม่มาคือเก๋มากเว้ยแกคือเขาจะแบบว่าซื้อพื้นหลัง 3D มาแล้วก็แบบถ่ายคลิปอะเนาะมันก็สามารถคือจัดมุมกล้องได้เองเลยนะหมุนกล้องหมุนอะไรยังไงได้หมดเลยเนี่ยแกดูเลิศปะเลิศนะแต่รู้สึกว่าฉากหลังยังไม่ค่อยเข้านะคะเดี๋ยวไปหาฉากหลังใหม่กันดีกว่าฉากหลังที่มีความจีนแกอันนี้คืออะไรเอ่ย <laughs> สวยเวอร์เกินอุ๊ยอันนี้ก็เรียบเนาะวายพระจันทร์แดงสวยมากแต่ว่า ดูแบบดุๆไปนิดนึงนะวิพระจันทร์นี้รู้สึกเหมือนอันนั้นเลยอะรูปแบบฮาโลวีนรอบนั้นนะชอบนะแต่ว่ายังไม่เอาดีกว่าค่ะวายตรงนี้เลยป้าเลิศมากวิแต่อันนี้แบบญี่ปุ่นหรือเปล่าต้นซากุระได้เหมือนกันอันนี้หรอที่ปรุงยา หรืออะไรแท่นบูชาสวยนะเอาไหนดีล่ะร้านอาหารไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ร้านจีนเลยอันนี้แบบอิตาลีหรือเปล่าหรืออะไรเอาเป็นว่าเราเอานี้แหละทุกคน12เซมมาเลยจ้าอยากถ่ายแล้วเอาละเอาท่าไหนดีล่ะทุกคน ที่แบบน่ารักน่ารักอันนี้เหรออุ้ย แกแล้วน้องเต้นแบบ <laughs> แขนไม่ขยับเพราะว่าชุดแบบมีท่าให้แล้วไว้เอาเป็นว่าเอานี้ละกันค่ะซึ่งท่านี้เพลงเป็นเกาหลีด้วยนะแต่ว่าไม่เป็นไรใช้ด้วยกันได้เดี๋ยวเราไปใส่เพลงจีนก็คือเป็นจีนแล้วนะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาถ่ายกันดีกว่าแล้วออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะเริ่มเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวจะไปตอนที่เสร็จดีกว่า ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับการถ่ายคลิปแล้วก็แต่งตัววันตรุษจีนเป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบหรือเปล่าอย่าลืมเอาไปแต่งตามกันนะก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสุขสันต์วันตรุษจีนเรื่องหน้าค่ะเย้